พ่อแม่น้องต่อสงสัยเพื่อนบ้านถอดกล้องวงจรปิดทำไม ความคืบหน้าล่าสุด นายสิทธิโชคแสงสว่างหรือพุทธอายุ 19 ปี และนางสาวพิไลพรก่อเจริญหรือนิ่มอายุ 17 ปี พ่อและแม่เด็กเผยว่าจากการสอบปากคำตลอดทั้งคืน ตัวนิ่มให้การกับทางตำรวจไปในทุกๆอย่างแล้ว และยืนยันคำเดิมว่ามีคนอุ้มลูกไปแน่นอน เนื่องจากจุดเกิดเหตุเป็นหมู่บ้านเปิด คนเอ็นดูลูกเยอะมาก และชอบมาอุ้มลูกเพราะลูกเป็นเด็กน่ารัก อัธยาศัยดี ยิ้มเก่ง ประกอบกับตอนนี้ตนติดใจว่าอาจจะเป็นคนนอกพื้นที่ เพราะตัวเองชอบออกไปข้างนอกกับลูกโดยเฉพาะอุ้มไปบ้านพ่อย่านนครชัยศรีทุกๆวันอังคารและวันพฤหัส พร้อมยืนยันว่าให้ความร่วมมือกับทางตำรวจเต็มที่ และได้บอกทุกคนเรื่องที่รู้ ส่วนเมื่อวานนี้จากการที่ตำรวจเข้ามาค้นภายในบ้านและบ้านใกล้เคียง ยังไม่พบความผิดปกติ แต่ยอมรับว่าสงสัยบ้านตรงข้ามเนื่องจากวันแรกที่น้องหายไป กล้องวงจรปิดยังคงติดอยู่ แต่เมื่อวานนี้กลับพบว่าบ้านหลังดังกล่าวได้ถอดกล้องออกไป แต่ตำรวจได้ไปตรวจสอบแล้วยังไม่ทราบรายละเอียดโดยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับบ้านตรงข้าม และพูดคุยกันปกติในฐานะแม่ค้าเพียงแต่ไม่ได้สุงสิงกัน ทั้งนี้แม่เด็กยอมรับว่าหนักใจกับทุกเรื่องรวมถึงกระแสสังคมที่โยงมาหาตัวเองตอนนี้โดยยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากันเรื่องเลี้ยงลูกเพียงแต่เป็นการพูดคุยและแซวกันตามปกติว่าให้ช่วยอุ้มลูกไปก่อน เพราะทำนู่นทำนี่อยู่ไม่ได้เกี่ยงกัน ซึ่งตอนนี้ความรู้สึกยอมรับว่าเป็นห่วงลูกมาก ไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไร และอยากบอกกับคนที่อุ้มลูกไปว่าเขาดูแลลูกดีหรือไม่ ตอนนี้อยากเจอแค่ลูก อยากให้ลูกปลอดภัย ส่วนประเด็นที่มีข้อมูลว่ามีการซื้อขายลูกนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริง และได้ตอบประเด็นนี้ไปกับทางตำรวจหมดแล้ว พร้อมทั้งได้นำโทรศัพท์เอาไปให้ตรวจสอบก็ยืนยันได้ว่าไม่มีการซื้อขายอย่างแน่นอน ด้านนางลัดดาพึ่งนุสน อายุ 60 ปี เพื่อนบ้านหลังตรงข้ามบ้านนายพุทธและนางสาวนิ่ม ที่ทั้งคู่สงสัยว่าบ้านตรงข้ามถอดกล้องวงจรปิด เธอเล่าว่ากล้องตัวนี้อยู่บริเวณโรงจอดรถตรงข้ามบ้านเด็กพอดี เช้าวันที่ 5 วันเกิดเหตุกล้องติดตั้งอยู่ปกติ แต่กล้องคงไม่มีประโยชน์อะไรเพราะกล้องเสีย โดยเช้าวันนั้นเวลา 7 นาฬิกาตนเองออกมาหน้าบ้านใส่บาตรกับพระ วัดคลองคูเมืองไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ซึ่งหลังใส่บาตรเสร็จ ตนเองก็จะปิดประตูเพราะในบ้านของตนมีเด็ก กลัวว่าจะวิ่งออกถนนแล้วโดนรถชน จึงจำเป็นต้องปิดประตูเงียบ และตนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนายพุทธ แต่ตนต้องเลี้ยงหลานและรับจ้างทำกิฟอยู่ ก็มักจะปิดประตูไม่ยุ่งกับใคร ซึ่งวันนั้นนายพุทธพ่อของเด็กก็มาถามตนว่าเห็นใครอุ้มเด็กผ่านมาทางนี้หรือไม่ ตนเองจึงร้องว่าอ้าว แล้วย้อนถามกลับว่าลูกไปไหนทำไมมึงไม่รู้ แต่นายพุทธบอกว่านอนอยู่เหมือนมีคนมาอุ้มลูกไป ตนเองไม่คิดว่าลูกนายพุทธจะถูกอุ้มหายไปนานแบบนี้ ก็ยังบอกกลับไปว่าคนรู้จักกับมึงหรือเปล่า หรือมาหยอกเล่น แกล้งอุ้มลูกไป พร้อมแนะนำไปว่าหากหยอกกันแบบนี้มันใช้ไม่ได้ เล่นกันแรงเกินไป ถ้าเขาเอาลูกมาคืน มึงต้องด่าว่าเล่นแบบนี้ใช้ไม่ได้ นี่เป็นคำพูดที่ตนพูดกับนายพุทธ ส่วนกล้องตัวนี้ที่จู่ๆมาสงสัยตนยืนยันว่ามันเสียมานานแล้ว ส่วนอีกตัวบนบ้านไม่มีการ์ด ก่อนหน้านี้พี่สาวนายพุทธกระเป๋าตังหายมาขอดูกล้อง ก็เคยบอกไปแล้วว่ากล้องเสีย ดังนั้นบ้านตรงข้ามรู้ดี ว่ากล้องบ้านตนเสียนานแล้ว ส่วนสาเหตุที่ไม่ถอดออกเพราะลูกชายบอกว่าให้ติดไว้แบบนั้นกันขโมย เพราะว่าเคยมีคนมาขโมยกางเกงยีนแบรนด์เนมลูกหายไปหลายครั้ง จึงติดหลอกไว้ ส่วนที่ทำไมถึงถอดกล้องเพราะเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ลูกสาวตนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี โทรมาบอกลูกชายที่อยู่บ้านว่าเช็คกล้องให้หน่อยว่ามี memory card ไหม แต่ลูกชายเอื้อมหยิบไม่ถึงจึงเอาเก้าอี้มาต่อ และหยิบกล้องลงมาดูปรากฏว่าไม่มี memory card พอจะนำไปติดตั้งใหม่ลูกชายติดไม่เป็น ก็เลยถอดวางไว้เฉยๆ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ประสานมาขอดูกล้องวงจรปิด ตนก็ให้ความร่วมมือพร้อมเอาช่างกล้องมาเช็คด้วย และช่างก็ยืนยันได้ว่ากล้องเสียจริงๆ อย่างไรก็ตามตนไม่มีความจำเป็นอะไร ที่จะต้องถอดกล้องปกปิดอะไร เพราะก็เสียใจห่วงเหมือนคนเป็นพ่อแม่ น้องหายไปแบบนี้นานกว่า 4 วันแล้ว ตนเองยืนยันว่าวันนั้นยังย้ำกับนายพุทธว่าหากใครเอาลูกมาส่ง คือให้ด่าไปเลยว่าอย่าเล่นแบบนี้เล่นไม่ถูกต้อง ตนไม่เคยคิดว่าเด็กจะหายไปนานแบบนี้ พยานแฉเห็นชายเสื้อเหลืองอุ้มเด็กเข้าซอย ความคืบหน้าล่าสุดของเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่ออายุ 8 เดือน ตามคำกล่าวอ้างของนางสาวพิไลพรก่อเจริญหรือนิ่ม อายุ 17 ปี แม่เด็กระบุว่าเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พบเห็นชายสวมเสื้อสีเหลือง ยืนหันหลังเข้ามาในบ้านลักษณะอุ้มบางอย่าง ก่อนจะรู้สึกตัวว่าลูกชายหายไป โดยบ้านเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมเดินทางลงพื้นที่หมู่ 6 ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมพร้อมตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์เพื่อสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องในหมู่บ้าน โดยวันนี้สอบปากคำชาวบ้านในพื้นที่กว่า 11 ปาก ในวันเดียวกันตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 7 ได้พาตัวนายวีแสงสว่างหรือลุงวี อายุ 78 ปี พยานคนสำคัญที่เห็นชายต้องสงสัย เดินชี้เส้นทางพร้อมกับจับเวลาเพื่อจะหาเวลาที่ใกล้เคียง ตอนเด็กหายตัวให้มากที่สุด โดยเริ่มเดินจากบ้านของลุงวี มาที่ร้านค้าจุดเกิดเหตุระยะทาง 100 เมตร ใช้เวลาเดิน 1 นาที 8 วินาที จากนั้นขากลับเดินจากร้านค้าจุดเกิดเหตุถึงบริเวณศาลพระภูมิ ปากซอยทางเข้าบ้านลุงวี ซึ่งเป็นจุดที่ลุงวีมองเห็นชายต้องสงสัย ระยะห่างจากร้านค้าจุดเกิดเหตุ 50 เมตร ใช้เวลาเดิน 1 นาที 5 วินาที ลุงวีเปิดเผยกับทีมข่าวว่าในวันเกิดเหตุวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 7 นาฬิกา ตนเองเดินออกจากบ้านไปร้านค้าหลังเกิดเหตุ เพื่อจะไปซื้อกาแฟ แต่คนขายไม่อยู่ โดยในบ้านเห็นน้องต่อนอนกินนมอยู่ ส่วนพ่อแม่และหลานอีกหนึ่งคนนอนหลับอยู่ ตนเองก็ยังพูดแซวไปว่า ไอ้ต่อ เองตื่นคนเดียวหรอ ก่อนจะเดินกลับบ้าน แต่ระหว่างทางเมื่อตนเดินถึงบริเวณศาลพระภูมิปากซอยทางเข้าบ้าน ก็ได้หันไปมองทางร้านค้าอีกรอบ เห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้น ทำทีลับๆล่อๆ กึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าไปในซอยที่อยู่เยื้องร้านค้า จากการสังเกตชายรายดังกล่าว ย่อตัวเหมือนกำลังอุ้มอะไรบางอย่าง แต่ตนก็ไม่ทราบว่าใช่เด็กหรือไม่ โดยหลังจากเกิดเหตุตำรวจเชิญตนไปสอบปากคำที่โรงพัก2 ครั้งแล้ว ตนเองก็พูดเหมือนเดิมทุกครั้งยืนยันว่าเห็นจริงๆสำหรับน้องต่อเด็กที่สูญหายที่ผ่านมาตนเองก็เคยเข้าไปหยอกล้อแต่ไม่เคยอุ้ม โดยน้องต่อเป็นเด็ก friendly เป็นมิตรกับทุกคน แต่จะไม่ให้คนแปลกหน้าอุ้มเด็ดขาด ดังนั้นคนที่จะอุ้มได้ต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกัน ในวันเดียวกันทีมข่าวได้จำลองการเดินจากบ้านหลังเกิดเหตุ ไปยังซอยที่มีพยาน เห็นชายแปลกหน้า เพื่อสำรวจเส้นทาง ทีมข่าวเริ่มเดินออกจากห้องนอน ภายในบ้าน ออกมาตรงถนนกลางหมู่บ้าน เดินตามถนนไปประมาณ 10 เมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยแคบ ซึ่งเป็นซอยที่ลุงวี มองเห็นชายต้องสงสัยสวมเสื้อเหลืองกางเกงขาสั้น เดินเข้าไปในซอย เมื่อเดินเข้าไปพบว่าซอยนี้ค่อนข้างแคบ ความกว้างประมาณ 1 เมตร ความลึกของซอยยาวประมาณ 50 เมตร ในซอยมีบ้าน 5 หลัง แต่คนที่อยู่ในบ้านทุกหลังบอกว่าไม่พบเห็นความผิดปกติใดๆ อาจารย์เจเผยน้องต่อ 8 เดือนยังมีชีวิต เผยลักษณะคนที่อุ้มน้องไป จากกรณีที่นายพุทธ สงวนนามสกุลอายุ 19 ปี โพสต์รูปพร้อมข้อความลงเฟซบุ๊กประกาศตามหาลูกของตนเอง ระบุว่า น้องต่อ ลูกชายวัย 8 เดือน ถูกอุ้มหายไป ช่วงเช้าที่ผ่านมา ยังมีสร้อยเป็นเชือกหลายสีผูกไว้ที่ข้อมือขวา ขอให้ผู้ที่พบเห็นรีบติดต่อกลับมาด่วน ส่วนผู้ที่เป็นคนอุ้มเด็กไป ให้รีบนำกลับมาส่งคืน แล้วจะไม่เอาเรื่องใดๆ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในพื้นที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุลักษณะเปิดโล่งไม่มีประตูบ้าน มีเพียงผ้าม่านกั้นเป็นห้องนอนไว้ ส่วนหน้าบ้านเป็นร้านขายน้ำอัดลม โดยก่อนหน้านี้ภรรยาของนายพุทธให้การว่า ตนเองพร้อมสามีและลูกนอนหลับอยู่ในห้อง กระทั่งรู้สึกตัวคล้ายว่ามีคนอุ้มลูกไป จึงรีบลุกขึ้น แต่ไม่เห็นใครแล้ว จึงรีบตามหา ส่วนกล้องวงจรปิดไม่สามารถใช้งานได้ จึงไปแจ้งความที่สภ.บางหลวงจังหวัดนครปฐม ล่าสุดวันที่ 9 กุมภาพันธ์ นายจักรินทร์หรืออาจารย์เจ ก็ได้เดินทางมาที่บ้านของน้องต่อ โดยบอกว่าการเดินทางมาในวันนี้มีเจตนาจะมาช่วย โดยบอกว่าจากที่สัมผัสได้ยืนยันว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่ และยังอยู่ในจังหวัดนครปฐม แต่คนอาจจะมีการเคลื่อนย้ายน้องต่อออกจากพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ โดยรถยนต์คันสีขาว และบุคคลที่นำไปเป็นที่รู้จักกับทั้งพ่อและแม่ของน้องต่อ ที่เห็นความน่ารักของน้องต่อ วันที่ชายคนก่อเหตุมาพาตัวเด็กอยู่ในวัยกลางคนไม่ท้วม